สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดนมาร์ก ซูเปอร์ลีกาแอนด์ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างมิดทิลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเดนเซ่คู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านมิดทิลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเดนเซ่ผลคือมิดทิลแลนด์เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างมิดทิลแลนด์กับทางด้านโอเดนเซ่นะครับทางเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิกมาโอโลมูดผลคือมิดทิลแลนด์เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านโอเดนเซ่นะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของด้านโอเดนเซ่นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านซังเปาลีผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของด้านโอเดนเซ่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 0% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านมิดทิลแลนด์นั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่มิดทิลแลนด์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเดนเซ่ผมขอฟันธงว่ามิดทิลแลนด์สามารถเปิดบ้านชนะทางโอเดนเซ่ได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวียดูลิก้าผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเวสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไชน่าโจแอนคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางด้านอินเวสนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านไชน่าโจแอนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเวสผลคืออินเวสบุกไปแพ้ด้วยสกอร์1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างอินเวสกับทางด้านไชน่าโจแอนนะครับทางด้านอินเวสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านอินเวสนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านอินเวสนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาก้าผลคืออินเวสเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์1-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของด้านอินเวสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านไชน่าโจแอนนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านไชน่าโจแอนนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านลาติ ผลคือไชน่าโจแอนบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของด้านไชน่าโจแอนนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้ง 2 ทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว วันนี้จากการที่อินเวสต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไชน่าโจแอนในคู่นี้ผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างอินเวสครับผมขอฟันธงว่าอินเวสสามารถเปิดบ้านชนะทางไชน่าโจแอนได้ด้วยสกอร์1-0 ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียทุริก้าผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลาติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเรียฮามคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางด้านลาตินะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านมาเรียฮามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาติ ผลคือลาติบุกมาชนะด้วยสกอร์0-3 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างลาติกับทางด้านมาเรียฮามนะครับทางเจ้าบ้านลาติมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านลาตินะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 3 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของด้านลาตินะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้าน HIFK ผลคือลาติบุกไปชนะด้วยสกอร์0-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของด้านลาตินะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านมาเรียฮามนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านมาเรียฮามนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านคอกก้าผลคือมาเรียฮามบุกไปชนะด้วยสกอร์1-3 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านมาเรียฮามนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านลาตินั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่ลาติต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเรียฮามผมยังเชื่อใจในเจ้าบ้านลาติอยู่ครับผม วันนี้จึงขอฟันธงได้ว่าลาติสามารถเปิดบ้านชนะทางมาเรียฮามได้ด้วยสกอร์2-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ